เมื่อท่านอยู่ท่านคือหมอผู้สันทัด คอยมอบคัดคุมงานการทั้งหลาย เหมือนร่มโพร่มไทรในหญิงชาย งานมากมายผ่านได้เพราะใครกัน มาบัดนี้ท่านได้ย้ายไกลฐานะ ขอคุณพระช่วยคุ้มครองพี่น้องฉัน จงประสบแต่ความสุขทุกวี่วัน ทุกภัยนั้นจงอย่าหมายใกล้กายใจ เมื่อท่านไปมวลพ้องอยากร้องไห้ ด้วยดวงใจเคารพพี่ที่กล่าวขาน แม้นกายไกลใจใกล้ให้สำราญ นานแสนนานขออาลัยไม่ขอลืม
ที่มีก็จางหายไป คงเป็นเธอที่ทำให้ฉันเป็นคนใหม่เธอคือหัวใจ ของฉันตั้งแต่นี้
จากชีวิตเด็กชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่ได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างดีจากคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เยาว์ ให้มีความรักในการเรียน และการพัฒนาตนเอง รวมถึงการมีจิตใจอันดีงาม
ทำตัวตามสบายเหมือนเช่นทุกที ไม่มีทุกข์ร้อนอะไร
คุณไพฑูรย์ ศิริวัลย์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร คุณไพฑูรย์เป็นคนตั้งใจศึกษาเล่าเรียนมาโดยตลอด จนสำเร็จการศึกษา และได้มาบรรจุรับราชการครั้งแรก เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านทนง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งทำให้ได้มารู้จักหมออนามัยสาวสวยที่ใจดี อย่างคุณหมอสำเภานาคแนม ในขณะที่มาฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียน ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็สานความสัมพันธ์จนก่อเป็นความรักในเวลาต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน จนมีพยานรักเป็นบุตรสาวสองคน และด้วยความรักและศรัทธาในงานสาธารณสุข ในเวลาต่อมาคุณไพฑูรย์ได้ตัดสินใจไปเรียนต่อวิชาชีพหมออนามัย และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า คุณไพฑูรย์ได้จบการศึกษา และกลับมาเป็นหมออนามัย ที่สถานีอนามัยตำบลพนง ซึ่งได้สร้างผลงานไว้อย่างมากมาย จนในเวลาต่อมาได้รับให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอโพทะเล และด้วยความสามารถอันโดดเด่น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณไพฑูรย์ก็ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอบึงนารางเป็นต้นมา และวันนี้คุณไพฑูรย์ได้ย้ายกลับไปดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอโพทะเล เพื่อพัฒนางานสาธารณสุขสืบไปในชีวิตการทำงานของคุณไพฑูรย์เป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีจิตใจเมตตา เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน และผู้ที่รู้จักทั่วไปในด้านการศึกษาคุณไพฑูรย์ไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เช่น เรียนต่อด้านวิทยาการจัดการคอมพิวเตอร์ จากสถาบันราชภัฏนครสวรรค์ และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านได้สำเร็จการศึกษาปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจากการทำงานที่ผ่านมาได้เป็นที่ประจักษ์ให้เห็นว่าคุณไพฑูรย์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถจะเห็นได้จาก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลงานดีเด่นที่ผ่านเกณฑ์เมืองไทยแข็งแรงเขตสาม และชนะเลิศประกวดผลงานวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบแปด ชนะเลิศอำเภอดีเด่นด้านอาหารปลอดภัย และสนับสนุนงานอาสาสมัครสาธารณสุข จนได้รับรางวัลอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น สาขาป้องกันโรคไข้เลือดออก ระดับเขต ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชนะเลิศอำเภอที่มีผลงานส้วมสาธารณะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน และสนับสนุนงานอาสาสมัครสาธารณสุข จนได้รับรางวัลอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น สาขาป้องกันยาเสพติดระดับเขต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สนับสนุนชมรมผู้สูงอายุ จนได้รับรางวัลชนะเลิศชมรมผู้สูงอายุระดับเขต จากกรมสุขภาพจิต และผลงานดีเด่นระดับจังหวัดอีกมากมาย
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา